เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ My Time at Portia นะครับ Special อี พี เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ trick ง่ายๆนะครับ trick ลับที่อาจจะไม่ลับนะครับเออ บาง trick ก็อาจจะง่ายแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเริ่มกันที่การขุดเหมืองแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น basic เริ่มต้นของเกมนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรืออาจจะยังไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ ก็เหมืองเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสี่เหมืองนะครับ อ่าเหมืองที่หนึ่ง นะครับเหมืองที่หนึ่งเหมืองเริ่มต้นนะครับ เหมืองนี้เนี่ยจะ drop แร่พวกอ่า copper นะครับ แล้วก็แร่เริ่มต้นของเมืองนะครับ แล้วก็เหมืองที่สองเนี่ยจะอ่า Abandoned Ruin สองนะครับจะอยู่เหนือ Civil Corp ขึ้นมานิดนึง นะครับผมเหมืองนี้เนี่ยก็จะ drop แร่ iron นะครับเออ แล้วก็ เหมืองต่อมานะครับก็จะเป็น นี่เลยครับข้ามมาที่ทะเลทรายเลยนะครับเหมืองที่สาม เป็น Desert Abandoned Ruin นะครับก็คือเหมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับอ่าเหมืองนี้เนี่ยก็จะ drop พวกคาร์บอนนะครับพวกแมงกานีสนะครับอ่านี่ครับแมงกานีสนะครับ ก็พวก red ore อะไรทั้งหลายนะครับ iron ก็มี drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมืองสุดท้ายเลยนะครับเหมืองสุดท้ายเนี่ย จะมา late late game เลยนะครับ ก็คือเหมืองนี้นะครับเหมืองที่บึงนะครับเหมืองสุดท้ายเหมืองนี้เนี่ยจะ drop ไทเทเนียมนะครับ เออเป็นแร่สุดท้ายโอเคต่อไปเราเข้าไปดูในเหมืองกันดีกว่าครับ อ้าวสวัสดีเลมิงตัน โอ้โหเดี๋ยวนะเหมืองผมเป็นหลุมอุกกาบาตเลยแบบ <laughs> ขุดไปเยอะจัดยังไม่ได้ไปรีเลยเดี๋ยวขอไปรีเหมืองแป๊บหนึ่งนะครับอ่ากดรีตรงนี้ครับยี่สิบบาท จ่ายไปเรียบร้อย อ่ารีออกมาเรียบร้อยครับผม โอเคครับก็ ระบบเหมืองเกมนี้เนี่ยมันจะ มีอยู่ประมาณ สองสาม ระบบนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือขุดเหมือง ขุดแร่นะครับโดย เราจะสังเกตเห็นว่าพื้นเหมืองเนี่ยมันจะมีสีไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสีตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมีแร่อะไรอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับสีนี้ถ้าขุดไปนะฮะสังเกตอ่าจะได้เป็น stone นะครับได้เป็นทรายแล้วก็เป็นดินนะครับ อ่าลองขุดตรงนี้บ้างนะครับสีเหลือง อ่าอันนี้ก็จะ drop เป็นทรายอย่างเดียวนะครับเป็นทรายกับดินจะไม่ได้ stone นะครับเห็นไหมครับเออ ฉะนั้นเวลาเราขุดเราต้องดูดูสีด้วยนะครับเวลาเราขุดอยากจะได้แร่ชนิดไหนเนี่ยก็ให้ขุดตามสี นี่นะแล้วไม่มีสี copper เลยแหละโอ้โหอ่าแล้วก็นี่ครับสีนี้โอ้สีนี้คือแบบโคตรกลมกลืนกับสีทรายนะอ่าต่างกันนิดนึงนะครับนี่อย่างถ้าเราขุดตรงนี้เนี่ยอ่าก็จะได้เป็นแร่ copper นะครับ แล้วก็แร่ tin ore นะครับ โอเคครับ ก็ ในเหมืองก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราขุดเหมืองไปแบบลึกๆเนี่ย แล้วแบบบางทีเราขุดลงไปลึกๆนะครับ หาทางออกไม่เจอหลงหลงในเหมืองนะครับ เออ ขึ้นยากขึ้นลำบากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เรากดแผนที่นะครับ กดแผนที่ขึ้นมานะครับ อ่า มันจะมี นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าในเวอร์ชันมือถือให้กดอะไรนะ แต่ว่ามันจะมี มันต้องมีคำสั่งอ่ะ เออ ให้กด นะครับ เราสามารถ mark ได้ ซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็กด อย่างใน พี ซี เนี่ยให้กด E นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า เราจะกลับไปที่จุดเริ่ม เอ่อ ที่ประตูทางเข้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็กด confirm ไป อ่า มันก็จะ warp เรามาที่ทางเข้านะครับ เออบางทีเราไปขุดไกลๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งออกมา ก็กดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็กด warp มาที่ทางออกเลยนะครับ เราจะกลับมาแบบนี้ อ่า ต่อไปเป็นระบบสแกนหาของนะครับ สแกนหาของในเกมนี้เนี่ย พอดีว่าของผมมันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าขั้นเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะ อาจจะสแกนหายากนิดนึงนะครับ เออ มันจะไม่ได้บอกหมดแบบนี้นะ แต่ว่าขั้นสามเนี่ยมันก็จะ บอกหมดเลยนะว่ามีอะไรบ้าง บอกชื่อบอกไอเทมนะครับ ว่าเป็นเป็นไอเทมอะไร แต่ว่าอ่ะ ก็คร่าวๆนะครับ ระบบการหาของเนี่ยมันจะมีเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่า วัตถุโบราณนะครับ ให้ขุดนะครับ เพื่อเอาไปประกอบ เป็นชิ้นนะครับ ประกอบเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปใส่พิพิธภัณฑ์นะครับ มันก็จะบวกความสัมพันธ์ กับคนในเมืองนะครับ บวกค่าชื่อเสียงอะไรแบบนี้เออวัตถุโบราณบางชิ้น คนในเมืองชอบนะครับ คนคนนั้นเนี่ยก็จะไปดู แบบดูผลงานโชว์อะไรแบบนี้ แล้วก็จะได้ความสัมพันธ์มานะครับ แล้วก็นอกจากวัตถุโบราณแล้วก็จะมีพวกไอเทมจิปาถะนะครับ อย่างเช่นพวกน็อตนะครับ หา drop ได้จากในนี้เหมือนกัน โดยการกด F นะครับ เออโดยการสแกนหานั่นแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของ วัตถุโบราณเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ part เจาะลึกแยกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการขุดเหมืองไปก่อน โอเคครับ ต่อไปเรามาดูกันที่การตกปลาดีกว่านะครับ เนื่องจากว่า เทศกาลแรกที่เราเจอเลยเนี่ยตั้งแต่ เล่นมาเนี่ย อ่าเทศกาลแรกที่เราเจอคือเทศกาลตกปลานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำเรื่องตกปลาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเป็นสิ่งค่อนข้าง น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่า เป็นการหาเงินนะครับช่วงแรกของเราด้วยนะครับ ก็ปลาในเกมนี้นะครับ จะมีทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบสอง ชนิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวพาไปดูที่พิพิธภัณฑ์ดีกว่านะครับ นี่จะเห็นภาพมากกว่า โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ บ่อปลานะครับ ตู้ปลาตู้ใหญ่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เออ ก็คือเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยสักพักมันจะมี quest ให้เราสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็สร้างมานะ มันจะมี บ่อปลานะครับ สาธารณะนะครับ ให้เราหาปลามาใส่นะครับอ่าทั้งหมดนะครับ นี่คือปลาทั้งหมดที่มีในเกมนะทั้งหมดเอ่อสิบสามชนิดนะครับ ทั้งหมดมี สิบสาม ชนิด ที่โชว์อยู่เนี่ยมันเป็นปลาราชานะครับ ก็คือว่า ในตู้ปลาเนี่ยเขาจะให้เราเอาปลามาบริจาคนะครับ มาใส่โชว์ไว้นะครับ ซึ่งถ้าใส่โชว์ครบเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลด้วยอ่ะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมจะไว้พูดในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็อ่ามันจะมีปลาทั้งหมด สิบสาม ชนิด เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ย มันหาได้จากตรงไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ นะครับ ตัวที่น่าสนใจ โอเคครับ ก่อนจะไปตกปลานะครับ เราก็ต้องมาดูเบ็ดกันก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเบ็ดสามารถ craft ได้จากโต๊ะ craft นะครับ โดยเกมนี้จะมีเบ็ดอยู่ สาม ระดับนะครับ beginner fishing rod นะครับ นี่เราสามารถทำได้ตามนี้เลย แล้วก็ขั้นที่ สอง ก็คือ classic fishing rod นะครับ ก็ใช้ไอเทมประมาณนี้ นะครับ ก่อนจะได้มาเนี่ยก็ ต้องไปถึงทะเลทรายก่อนนะครับ เพื่อไปหาเจ้านี้ครับ Manganese Steel Bar นะครับในการมาทำ ส่วนเบ็ดอันสุดท้ายนะครับ เป็นเบ็ดที่ดีที่สุดของเกมนะครับ ก็คือ Master Fishing Rod นะครับ นี่ที่ผมถืออยู่ ซึ่งเบ็ดนี้เนี่ยจะได้จากการที่เราเอาปลาไป เอาปลาราชานะครับ ปลาที่มีสัญลักษณ์มงกุฎเนี่ย ไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับ ครบทุกชนิดนะครับ พอเราใส่ครบทุกตัวเนี่ย ครบทุกชนิดเนี่ยเขาก็จะส่ง เบ็ดนี้มาให้นะครับ เป็นของรางวัล เออส่งมาให้ในจดหมายนะครับผม โอเคครับ ไปดู จุดตกปลาแต่ละจุดแล้วกันนะครับ จุดแรกเลย เอาใกล้ๆก่อนเลยนะครับ จุดนี้ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งปลาที่ได้ก็จะเป็นปลา ราคาไม่แพงนะครับ อ่าโดยปลาที่ได้จากจุดนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดตามรูปที่มันโชว์เลยนะครับ ก็คือปลา catfish นะครับ กับปลา frog นะครับ ปลากบของเราอ้าวอ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นปลาราชาก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับ อ่า เป็น frog นะครับ ปลากบแล้วก็เป็น catfish นะครับ เอออันนี้ผมมีแต่ปลาราชาเก็บไว้นะ เพราะว่าปลาธรรมดาผมขายทิ้งหมดแล้ว นะครับ ก็จะเป็นสองชนิดนี้นะครับ นี่ตามภาพเลยอุ๊ยตามที่มันลอยอยู่ตรงนี้เลย ปลาสองตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างถูกครับ catfish เนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้าบาท เอ้ยหกสิบบาทนะครับ ใช่ปะสามสิบหรือหกสิบเนี่ย แล้วก็ปลา frog เนี่ยน่าจะเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ราคาค่อนข้างถูก ต่อมาก็ข้ามมานิดหนึ่งครับ ข้ามมา ข้ามสะพานมานะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมี เป็นปลา koi fish นะครับ koi fish หรือว่าปลาคาร์ฟ นะครับ แล้วก็เป็นปลา banner นะครับอ่าก็จะเป็นก็จะมีสามชนิดนะครับตรงนี้ นะครับจะเป็นปลา mackerel นะครับ อ่า blue mackerel ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบไม่มีดาวเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ว่ามีดาวก็ราคาสามร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ปลา banner นะครับอ่าราคาสามสิบบาทนี่แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็เป็นปลาก้อยนะครับ ปลา koi koi fish ของเรานะครับปลาคราฟ เออโอเคครับไปดูจุดต่อไป อ่าโอเคครับตรงนี้นะครับตรงใกล้ๆท่าเรือตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับตามภาพเหมือนกันนะครับก็คือปลา golden salmon กับปลา bubble fish นะครับอ่าจะเป็นอันนี้นะครับ golden salmon แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ bubble fish นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าไม่มีดาวก็ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็อันนี้ สามสิบบาทเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปลานี้เนี่ยเอาไปทำเป็น bubble fish stew ได้นะครับ เออกินแล้วบวก critical ด้วยนะครับเป็น buff ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีคนชอบอยู่ประมาณ สองสามคนนะครับ ไปจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปก็คือเลยท่าเรือมาทางขวาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งอ่าตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะมีด้วยกันสามชนิดนะครับ ปลา fire fish นะครับเรียกว่าปลาอะไรปลาหิ่งห้อยเหรอนะครับปลาเรืองแสงนะครับตัวนี้จะสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะเป็นปลา banner นะครับปลา banner อ่า แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปลาอันนี้ครับ ปลา lantern นะครับเรียกว่าปลาตะเกียงแล้วกันนะครับเออมันจะมีเหมือน เป็นเหมือนตะเกียงส่องแสงนะครับอยู่ข้างหน้าแต่ว่านี้มันเป็นตัวราชานะครับปลานี้เนี่ยราคาตัวธรรมดาราคาประมาณเก้าสิบบาทนะครับก็ ราคาไม่แพงครับตรงนี้ไม่ค่อยน่ามาตกเท่าไหร่นะครับเฉลี่ยทุกตัวราคาไม่ถึงร้อยสักตัว โอเคครับจุดตกปลาจุดต่อไป เดี๋ยวพาไปข้างบนก่อนละกันนะครับวน วนซ้ายแผนที่ไป ตรงนี้นะครับตรงด้านบนตรงนี้เนี่ย เราจะไปได้หลังๆเลยนะครับโอ้แบบ late game มากๆเลยนะครับตรงนี้คือต้องสร้าง ต้องมี quest สร้างสะพานอันนี้ก่อนนะครับถึงจะข้ามไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะ drop เป็น ปลา bubble fish นะครับก็คือตัวนี้นะครับ bubble fish แล้วก็เป็นปลากบนะครับเขียวๆนี่แล้วก็ เป็นปลา lantern นะครับ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับต่อมาเป็นตรงนี้นะครับอ่า Collapsed Wasteland นะครับเอ่อ Collapse Collapse Wasteland ของเรา อ่าโดยที่ Collapse Wasteland เนี่ยจะ drop เป็นปลา Catfish นะครับ แล้วก็ปลาปลาดาบนะครับ Blade Fish ราคาหกสิบบาท แล้วก็ ปลาการ์ตูนเหรอ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ White Fish เดี๋ยวตัวนี้ตรงนี้พาไปสักหน่อยดีกว่า นั่งตุกๆไป เออเราสามารถนั่งตุกๆไปได้นะครับถึงแม้จะขี่ม้าอยู่เดี๋ยวม้ามันก็ตามเราไปด้วยนะครับ อ่ะ นั่งไป เรียบร้อยอ่านี่ครับม้ามาด้วยนะเพื่อหลายคนอาจจะแบบว่า ไม่กล้าทิ้งม้าไว้นะครับ กลัวม้าหายอะไรอย่างนี้ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตกปลากระโดดลงไปเลยก็ได้นะครับ เออเกมนี้เราตกจากที่สูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ตาย <laughs> บอกแล้วว่าเราคือซูเปอร์ไซย่านะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็ตกปลาดีเหมือนกันนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่เรามาได้ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เออ พอเปิด พอเปิดประตูให้มา dungeon ได้เนี่ย ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำมากๆนะครับสำหรับตอนเริ่มเกมนะครับ เพราะว่าปลาที่ได้ที่เนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยไอตัว White Fish เนี่ย ราคาสามร้อยยี่สิบเลยนะครับ แต่ว่าตกง่ายครับ แล้วก็เจอเยอะเจอบ่อยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่ drop ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นปลา catfish นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ จุดต่อไปจะเป็นตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ อ่า น้ำตกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ แข่งขันเทศกาลตกปลาด้วยนะครับ สำหรับปีแรกก็จะมาแข่งกันที่น้ำตกตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีปลาราคาแพงอยู่ด้วยนะครับ ก็คือปลาโกไลแอดนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปลา golden salmon นะครับ ที่ drop ที่ตกได้นะครับ ก็จะเป็นปลานี้ golden salmon ราคาสามสิบบาทนะครับ แล้วเป็นปลาโกไลแอดนะครับ อ่า ตัวแบบนี้เลย แต่ว่าสีเขียวนะครับ อันนี้มันเป็นแบบราชานะครับ ปลามงกุฎ นะครับ ส่วนตัวโกไลแอดสีเขียวเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ คือ แพงกว่าตัวนี้สามสิบบาท แต่ว่าความตกยากเนี่ยต้องบอกว่าตกยากกว่ามากๆเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นตัวหาตังค์เลยนะไอตัวโกไลแอดเนี่ย แต่ว่าแล้วก็เพราะว่าแต่ก่อนมันแพงมากนะครับ แล้วก็เขาปรับราคาลงมานะครับ แต่ก็ยังแพงที่สุดอยู่ดีนะสำหรับปลาอ่าแบบไม่มีดาวเนี่ยโกไลแอดนี่คือแพงที่สุดแล้วนะครับ แต่มันตกยากครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็จะมีตรงนั้นก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็คือโกไลแอดกับ golden salmon นะครับ โอเคครับ จุดต่อไปก็คือตรงนี้นะครับยูฟาร่าไฮนะครับ จะต้องข้าม เราจะต้องข้ามสะพานมานะครับ ที่ฝั่งทะเลทรายแล้วก็ ขึ้นไป นะครับ ขึ้นไปจากทางนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่า เป็นน้ำตกนะครับ ไม่สามารถขึ้นมาจากทางนี้ได้นะครับ เราจะต้องมาจากทางนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเปิด map ทะเลทรายก่อนนะครับ ถึงจะมาตกได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะ drop เป็นปลาดาบนะครับ ราคาหกสิบบาท แล้วก็ ปลาดาบนี้นะครับ ราคาหกสิบบาท แล้วก็ปลาแมคเคเรลนะครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ปลาโกไลแอดนะครับ อีกหนึ่งที่ ราคาสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นสถานที่ไม่ค่อยที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไกลนะครับ เออ ใช้เวลาเดินทางไปค่อนข้างไกลนะครับ กว่าจะไปถึง เพราะว่ามันต้องอ้อม มันต้องอ้อมมาแบบนี้เลยนะครับ มันไปแบบนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเทือกเขานะครับ ไม่สามารถข้ามไปแบบนี้ได้นะครับ จะต้องอ้อมมาแบบนี้ ยิงโคตรไกล โอเคครับ จุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุด ที่ผมเคยบอกว่าเป็นจุดที่ตกปลาได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เออ แล้วคนเราจะดูว่ามันไกลนะครับ แต่ว่าเราสามารถนั่งรถตุกๆมาตรงนี้ได้นะครับ เออ ออกจากบ้านมาก็นั่งรถตุกๆแถวบ้านมา ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขี่ม้ามาอีกหน่อยนึง ก็ไม่ไกลมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย อ่า มาดูกันว่าตรงนี้ drop ปลาอะไรบ้างครับ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ ตะกี้ผมบอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ ก็คือในแผนที่เนี่ยมันเป็นจุดสุดท้ายจริงนะครับ แต่ว่าเราเล่นไปพักนึงเนี่ยมันจะมี quest นะครับ ให้เราสร้างเรือนะครับ เราจะสามารถไปที่เกาะ Starlight ได้นะครับ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยก็ตกปลาได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะไม่มีจุดตกปลาขึ้นตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเกาะเนี่ยมันตกปลาได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามัน drop อะไรบ้างแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดที่ผมบอกว่าตกปลาได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันตกได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ปลาที่ drop จากตรงนี้เนี่ยก็คือ ปลา Gladiator นะครับ นี่ตัวแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบมีเขาแหลมๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นแบบราชานะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะตัวสีฟ้านะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ชนิดสุดท้ายจะเป็น Golden Salmon นะครับ อ่า ที่ผมบอกว่ามันดีเนี่ยก็เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ย นะครับ ราคาเฉลี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ สองร้อยแปดสิบ กับ สามร้อยยี่สิบ นะครับ มีปลาที่ถูกเนี่ยแค่ชนิดเดียวก็คือ Golden Salmon นะครับ ฉะนั้นเวลาเราตกทุกครั้งเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ปลาที่ราคาสูงค่อนข้างบ่อยนะครับ เออ คือถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยเวลาเราตกปลาเนี่ย เวลาที่เดินเนี่ยมันจะนับจากที่เรา เหวี่ยงเบ็ดไปทุกครั้งนะครับ พอปลากินเบ็ดตกมาปุ๊บมันก็จะหักไปประมาณห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่ ระยะเวลาที่ อ่า แล้วแต่ที่เรากดข้ามไปด้วยนะครับ เออ มันจะไม่ได้เป็นเวลาแบบ real time นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสาธิตดูกัน เนี่ย อย่างเช่น เวลาเราตกนะครับ สมมุติเราเบี่ยงเบ็ด อ่า เราเหวี่ยงเบ็ดไปปุ๊บ ปึ๊บ อ่า ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าเวลามันหยุดเนี่ยครับ เวลามันหยุด อ่า ถ้า พอเราตกได้ปุ๊บ ถ้าเรายังไม่กดเนี่ย สมมุติว่าได้ของไม่ดีที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราปล่อยข้ามไปเนี่ย อ่า พอเวลาเราตกได้ เราตกปลาตัวนี้มาได้นะครับ อ่า เวลามันก็จะวาร์ปนะครับ จากสิบสี่เป็นยี่สิบแปดเห็นไหมครับ เออ แต่ว่าถ้าเราตกเร็วเนี่ย อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะวาร์ปไปแค่สี่วิ อ่า แบบเนี้ย วาร์ปไปแค่สี่นาที วาร์ปไปแปดนาทีอะไรแบบเนี้ย คือมันนับเป็นจำนวนครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรา ตกปลาแล้วมีโอกาสได้ปลาราคาสูง เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราตกปลาได้ เงินดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้นับเป็นเวลา real time อ่า ตรงจุดนั้นเนี่ยก็เลยเป็นจุดตกปลาที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ โอเคครับ จุดสุดท้ายนะครับก็คือเกาะ Starlight นะครับ ผมขออนุญาตไม่พาไปแล้วกันนะนะครับ แต่ว่าจะบอกว่ามัน drop อะไรบ้างแล้วกันนะครับ ปลาที่เกาะซาไลท์นะครับ จะมีอยู่สามชนิดก็คือปลา Gladiator นะครับ แล้วก็ปลา Koi fish นะครับ ปลา koi fish ผมไม่ได้ตกมานะอ่ะมีแต่ตัวแบบราชาให้ดู หน้าตาประมาณนี้แล้วกัน ก็คือปลาคาร์ฟนั่นแหละครับ นะครับ ใครนึกไม่ออกก็นึกถึงไอ้ คอยคิงในโปเกมอนนะครับ นั่นแหละครับ เออ ตัวนี้ก็ราคาแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น อ่าโอเค มีแค่มีแค่สองชนิดนะครับ ก็คือมีแค่ koi fish กับ gladiator นะครับ ซึ่งความน่าตกนั้นก็ไม่มีครับ เพราะว่า <laughs> ต้องเดินต้องนั่งเรือไปต้องอะไรไปนะครับ ยุ่งยากนะครับ โอเคครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกปลา นะครับ ก็มีจุดนี้นะครับที่น่าตกนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นะก็สรุป อี พี นี้ก็มีประมาณสองเรื่องนะครับ ก็คือการขุดเหมืองนะครับ แล้วก็การตกปลานะครับ ก็สำหรับใครที่ เห็นว่าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ อะไรแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีอะไรมาฝากใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม โจ